อัศวินดำ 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 อัศวินดำ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
ขยับไปด้านขวามือสุดครับบานเย็นแต่บานตอนเที่ยงครับ วันนี้คุณรัตนวดีครับส่องสกุลมาเองครับมากับบานเย็นบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงครับรากกินปุ๋ยต้องบานเย็นบานเย็นบานเย็นไม่แจกเงินบาทจะหรือแจกเงินเยนครับวันนี้มาแจกเงินบาททันทีรับไปก่อนครับ3คนบนเวทีครับ มีความมารออยู่พบคุณเทพทักษ์และสมิลาด้านขวามือ
ขอบคุณครับเห็นพรีเซนเตอร์บานเย็นก็ยักหน้าซื้อเลยนะ <laughs> ย้ำจากผู้การนิดหนึ่งว่า ออกตัวกันได้นะ เพราะที่นี่ไม่มีปิดกล่อง
ใช่
และคู่ขี้นี่หนีแพ้แต่เดินแพ้เขาเตะก็แพ้
นี่เป็นยกสุดท้ายของมวยคู่แรกของรายการนะครับโอเล่โรงเรียนกีฬาโคราชกับธงไทยสประสบโชคต้องบอกว่าเกมชิงดำครับ
เอาว่าโอกาสยังมีทั้งคู่
โอกาสยังมีทั้งคู่
โอกาสยังมีทั้งคู่ครับ
อยู่ที่ใครขยันอยู่ที่ใครเดินหน้าทำ
อย่าเพียงพล้ำอย่าเพียงพล้ำ โอ้ย
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
เราเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวครับ เริ่มมาตัวนี้แล้วครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกเลจินดีครับพลังโสมพลังจากธรรมชาติดูแลสุขภาพด้วยโกเลจินดีครับวันนี้คุณรัตนวลีล่องสกุลมาเองนะครับแจกทันทีเท่าไหร่ฮะ 2,000 บาทด้วยความมั่นใจครับ
อยู่ที่ใครอาการมวยดีกว่ากัน
งานเลี้ยงต้องมีการเลิกลา ฉันใดที่มาเราทราบแล้วเป็นยังไงแต่ที่ไปยังไม่รู้
จะ
ไปยังไงครับ
อีก2 นาที
ครับแป๊บเดียว
นี่ครับ
คีบ
โอ้โห
แล้วแทงตรง
ชัด
กำลัง
ชัด
หาตัวผู้ชนะอยู่
โคราช โคราชโคราชโคราช
โอ้จริงๆครับนี่ครับ
ไฟห้ามีไหม
มีแน่นอนครับต่อยกันคู่ขี้สูสีอย่างนี้
ผมว่ามีเดิมพันด้วย
โอ้
มันถูกตัวนะฮะทองไทยแต่มันยังไม่ถูกใจ อาวุธถูกตัวอยู่แต่ยังไม่ถูกใจมันยังไม่
โอ้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้ดูครับ จะเข้าสู่อีหลอบเดิมเปล่า และแล้วบทสรุปบนผืนผ้าใบไปแดงครับ โอเล่โรงเรียนกีฬาโคราช กำชัยชนะกลับโคราชไป
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
โดนหมัดฮุกของเขาซ้ายสวนพอดีท้องพอดีเลยกรรมการนับ10ไปแล้ว ซ้ายโดนซ้ายขา ยุติการชกแล้วครับยุติการชกแล้ว หมัดซ้าย โดนหมัดของเขาซ้ายหมัดซ้าย โดนที่ลำตัวทุบเข้าไปเลย
ไปขวามือสุดครับดรีเบม ดีเบมครับบำรุงสมองเพื่อความจำครับต้องดรีเบมอาจารย์สลาคุณอาวุธเป็นคนที่ยืนยันว่าอย่างนั้นครับรับไปทันทีครับ 2,000 บาทครับบนเวทีครับมีความมันรออยู่ครับพบคุณเทพพิทักษ์และสมิลาด้านขวามือ
อีก3 นาทีที่เหลือนะครับจะรู้ว่าใครจะเข้าไปเจอกับประเสริฐศักดิ์ส.ประสบโชคครับระหว่างบุญมากนวัชชัยกับไผ่ตันเพชรพญาเสือโคร่งนะครับ
เราอาจจะได้ยอดมวยเด็กอีกคนหนึ่งนะ คู่นี้ไม่ว่าใครจะชนะ ดูแล้วครับ ลีลา
แล้ว
ใจ
ต่อยกันสมศักดิ์ศรีจริงๆครับดูครับ
อาวุธ
งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลา
เฮ้ย
โดนครับ
ระวังนะ
และไผ่ตันนะไผ่ตันนี่ไม่ยอมแพ้จริงๆ
ไม่ยอมครับ
ซ้ายถลาขวาสลบนะไผ่ตัน ท่านผู้ชมครับขอนแก่นใช่จะมีแต่ไก่ย่างเขาสวนกวางอร่อยอย่างเดียวนะครับยังมีนักมวยเก่งๆอย่างบุญมากนวันชัยอีกด้วยครับเมื่อสักครู่ครับชกดีเหลือเกินครับทำดีได้ดีชกดีได้ตังค์จากใกล้ตัวก่อนครับ ดีคอนแทคครับผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาไม่เชื่อถามสลาคุณอาวุธใช่ไหมคุณลักชาว่าอย่างนั้นครับบอกว่าจ่ายทันทีคิ้วด้านขวามือโนอิสนอตนะครับ บุญมากขา คุณมากขา
Just say no
โอ้
แค่ no เท่านั้น
แม่แล้วนี่ถ้าเกิดว่าต่อยยกที่4นี่อะไรจะเกิดขึ้นครับอย่างนี้โอ้
ทายาทรุ่นต่อมานะมวย่ไทย
ใช
โอ้ย
มีทดแทน กันเรื่อยๆ
วันที่ 29 ครับเดือนหน้า จะมีงาน ที่ หาเงินให้กับ เทพพรเพชรอุบลที่ขอนแก่นครับ นพดลดวงพรนำทีม 10,000 บาทครับคุณสมพรยิ้มซ้อนขึ้นไปแล้วครับ
โอ้
ผู้ชนะ 10,000 แพ้ 5,000
นี่ครับบุญมากนะครับจะเข้าไปชิงกับประเสริฐศักดิ์นะครับ
อัศวินดำสัญลักษณ์มวยซาดิสบิดมาอัศวินดำ มวยชกกันมันเพราะรางวัลมันล่อใจ รับทรัพย์เอาไปชกถึงใจจ่ายทันทีลีลายอดมวยไทยงัดแม่ไม้มวยชั้นดีเข้าศอกบทให้ใครดีอยู่รู้ไปเลยเข้าศอกบทให้ใครดีอยู่รู้ไปเลยออกอาวุธแต่ละดอกออกเน้นๆออกเนื้อเนื้อเพื่อความมัน ของท่านผู้ชม